สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวสาพามาเที่ยวท่ากะบากเด้อค่ะ อยู่
ให้พี่แนนกินด้วย ให้พี่ก๊อฟกินด้วย
จังหวัดสระแก้วค่ะ พามาเที่ยวค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะ บรรยากาศค่ะ
ไม่หนาวหรอก เล่นอยู่ในน้ำ
พาครอบครัวมาเที่ยวค่ะ หลังปีใหม่บ่ได้ไปไสมาไส ก็เลยพาลูกเต้ามาเที่ยวค่ะ น้องแนนเนี่ยค่ะ ลูกสาว พาลูกสาวลูกชายมาเที่ยว บ่ได้ไปไสค่ะ สาวสา มัวแต่บ่สบายค่ะพี่น้อง ปีใหม่ก็เลย ลูกหลานพาหลานมาเที่ยว บรรยากาศค่ะพี่น้อง อ่างเก็บน้ำท่ากะบากค่ะ จังหวัดสระแก้วค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ
อย่าเสียงดัง อย่าพูดคำหยาบ กับปลาช่อน ทำไมตัวใหญ่วะ เช็ดให้ จะได้นั่งได้
อาหารการกินพี่น้อง อาหารการกินพี่น้องเอ้ย กินอิ่มแล้วค่ะ กินอิ่มแล้วก็สินั่งชมวิวค่ะ อากาศเย็นๆ จ้าพี่น้อง นะคะ อากาศร่มรื่นค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง สาวสาขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องค่ะ โอ้ จบคลิปค่ะ เว้าผิดค่ะ สาวสาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า